ยินดีต้อนรับสู่ WKP Autos ช่องของคุณสำหรับทุกเรื่องราวเกี่ยวกับยานยนต์ประสิทธิภาพสูงเทคโนโลยีล้ำสมัยและนวัตกรรมที่ถูกสร้างมาเพื่อครองน่านฟ้าวันนี้เราจะพาคุณมารู้จักกับ FA-18 Hornet รุ่นปี 2025 หนึ่งในเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ที่พัฒนาต่อเนื่องและยังคงความแข็งแกร่งในโลกแห่งการรบทางอากาศ FA-18 Hornet ปี 2025 เป็นเครื่องบินขับไล่ 2 เครื่องยนต์ที่สามารถทำภารกิจได้ทั้งแบบอากาศสู่อากาศและอากาศสู่พื้นดิน ซึ่งรุ่นใหม่นี้มาพร้อมกับการอัปเกรดด้านอวิโอนิกเทคโนโลยีล่องหนและระบบเรดาร์ยุคใหม่ที่ทำให้มันกลายเป็นอาวุธที่น่าเกรงขามในสนามรบยุคดิจิทัลหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงสำคัญคือการติดตั้งเรดาร์ ESA รุ่นใหม่ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลขึ้นติดตามเป้าหมายได้แม่นยำขึ้นและทนทานต่อสัญญาณรบกวน เครื่องยนต์ในรุ่นปี 2025 ก็ได้รับการปรับปรุงเช่นกันโดยเครื่องยนต์ General Electric F404 แบบคู่ได้รับการปรับแต่งให้มีแรงขับสูงขึ้นและประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้นช่วยให้ Hornet สามารถทำความเร็วได้ถึงมัค 1.8 พร้อมกับความสามารถในการบังคับทิศทางที่ยอดเยี่ยมอัตราส่วนแรงขับต่อน้ำหนักและการออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ทำให้มันโดดเด่นในสถานการณ์การรบระยะประชิดและการหลบหลีกขั้นสูงนอกจากนี้ยังมีรัศมีการรบที่ไกลขึ้นโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงบ่อยครั้ง ด้านอาวุธ FA-18 Hornet ปี 2025 สามารถติดตั้งอาวุธอัจฉริยะได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นระเบิดนำวิถีด้วยความแม่นยำสูงขีปนาวุธอากาศสู่อากาศรุ่นใหม่หรือขีปนาวุธต่อต้านเรือมีจุดติดอาวุธทั้งหมด 11 จุด ซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามภารกิจระบบเล็งเป้าแบบใหม่ยังสามารถทำงานร่วมกับหน้าจอในหมวกนักบินทำให้รับรู้สถานการณ์รอบตัวได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำด้านการล่องหนและความอยู่รอด Hornet รุ่นใหม่นี้แม้จะไม่ใช่เครื่องบินล่องหนเต็มรูปแบบแต่ก็มีการใช้วัสดุดูดกลืนคลื่นเรดาร์และปรับโครงสร้างให้ลดการตรวจจับจากเรดาร์รวมถึงมีระบบต่อต้านอิเล็กทรอนิกส์และลดสัญญาณความร้อนทำให้ศัตรูตรวจจับได้ยากขึ้น ห้องนักบินได้รับการอัปเดตด้วยหน้าจอแบบสัมผัสและอินเทอร์เฟซดิจิทัลที่สามารถปรับแต่งได้เพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติภารกิจและลดความเหนื่อยล้าของนักบินระบบรวบรวมข้อมูลจากเซ็นเซอร์ต่างๆเข้าด้วยกันเพื่อแสดงภาพรวมของสนามรบได้ชัดเจน และยังสามารถทำงานร่วมกับโดรนหรือเครื่องบินลำอื่นผ่านระบบเชื่อมต่อข้อมูลที่ปลอดภัย คุณสมบัติเด่นอีกอย่างคือความสามารถในการขึ้นลงบนเรือบรรทุกเครื่องบิน FA-18 ยังคงรักษาความทนทานด้วยล้อที่แข็งแรงตะขอเกี่ยวเครื่องบินและปีกพับได้ทำให้สามารถปฏิบัติการได้ทั้งบนบกและในทะเลอย่างยืดหยุ่น FA-18 Hornet ปี 2025 ไม่ใช่แค่เครื่องบินรบสำหรับปัจจุบันแต่ยังเป็นแพลตฟอร์มสำหรับอนาคตการออกแบบที่ยืดหยุ่นช่วยให้สามารถอัปเกรดเพิ่มเติมได้ทั้งอาวุธอวิโอนิกและระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์เพื่อรองรับการใช้งานในระยะยาวด้วยความสมดุลระหว่างประสิทธิภาพความคุ้มค่าและความสามารถในการปรับตัวทำให้มันยังคงเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่โดดเด่น หากคุณชื่นชอบเครื่องบินรบยุคใหม่เทคโนโลยีทางทหารล้ำสมัยและงานวิศวกรรมความแม่นยำ WKP Autos คือช่องที่คุณไม่ควรพลาดอย่าลืมกดไลค์แชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ และกดติดตามช่อง WKP Autos เพื่อรับชมเนื้อหาใหม่ๆ อีกมากมาย